บ้านเป้าแล้ว ราษฎร์บำรุงพร้อมจะทำการแสดงแล้วครับ มือลง ขวา
ข้ามีนามว่าฤๅษีตาไฟ ข้ามีอาคมแกร่งกล้า และข้ามีลูกศิษย์อยู่หนึ่งคน บัดนี้ลูกศิษย์ข้าได้จบหลักสูตรวิชาเอวติดไฟ วันนี้ลูกศิษย์ข้าถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้ว จันทโคลบอยู่ไส ออกมาหาอาจารย์แหน่
ครับอาจารย์ครับ ผมกำลังไปครับ สวัสดีครับอาจารย์
บ่ต้องก็ได้
อาจารย์เอิ้นผมมามีหยังบ่ครับ
เจ้าถึงเวลาที่จะกลับบ้านไปใช้วิชาแล้ว
ผมจะเอาความรู้ที่อาจารย์สอนไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุดครับ อาจารย์มีของดีผมบ่ครับ
ของดีก็พอมีอยู่ เจ้าสิเอาแบบใดล่ะ
เอาแบบผู้สาวติดเบิดโรงเรียนน่ะนะครับ
โอ้ย อันนั้นอาจารย์ก็บ่มีแล้ว ขนาดอาจารย์ก็ยังได้ลี้มาอยู่ป่าย้อนบ่มีไผเอา คันเจ้าอยากได้อีหลี อาจารย์ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เก็บไว้ให้เจ้า มันคือพระอบวิเศษ พระอบวิเศษนี้ ให้เจ้าฮอดเฮือนก่อนเจ้าจั่งเปิด ถ้าเจ้าเปิดกลางทาง มันจะมีอันเป็นไปเกิดขึ้น
ครับ ผมจะเฮ็ดตามอาจารย์ว่าครับ
จากนั้นจันทโคลบออกเดินทางเพื่อกลับบ้านของตนเอง ในระหว่างทางก็ครุ่นคิดว่าจะเปิดผอบดีหรือไม่ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
ได้ไหม มันนางงูบอกว่าเห็นไหม
เสียงอาจารย์
ในระหว่างทางที่จันทโคลบครุ่นคิดว่าจะเปิดผอบก็ไม่ทันระวัง เดินไปสะดุดก้อนไม้
ก้อนไม้
ก้อนไม้
เออ ยังเปิดบ่ได้อยู่
ว่าอ้ายคนหล่อ อ้ายเรียกนางมาซะบ่
บ่ บ่ อ้ายบ่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจ น้องต้องได้หอมแก้มคนเปิดผอบ
เดี๋ยว เดี๋ยว อ้ายไปปิดผอบก่อน
ออกมาบ่ทันได้หอมแก้ม ปิดผอบแล้ว ป่ะเฮา
เกือบตายกู เกิดมาเจอกะเทย กะเทยของพิเศษอีหลี พระอาจารย์บอกว่าบ่ให้เปิดกลางทาง เปิดข้างทางก็ได้วะ เทื่อนี้สิตั้งใจเปิด
อ้าย ผู้ใดเรียกนางมานี่ ได้เวลาเปิดโตคนงามแล้วจ้า
เดี๋ยว เจ้าบอกไว้ก่อนว่าเจ้าเป็นผีหรือเป็นคน
ก็เป็นคนงามแบบนี้ล่ะ เรียกนางออกมาแล้วก็ต้องมาเป็นผัวนางซะดีๆ
เอา ผอบน้อยออกมาแล้วบัดนี้
เดี๋ยว ปิดผอบก่อน
โอ๊ย ออกมาคราวเดียวหนึ่ง ผัวก็บ่ทันได้ ปิดผอบจ้อย
ผอบน้อยก็ฟ้าวแล่นออกไปแท้
เปิดเทื่อแรกก็ได้กะเทย เปิดเทื่อสองได้ตัวหยังมาก็บ่ฮู้ โอ้ พระอาจารย์นี่มันอันตรายอีหลี
จากนั้นจันทโคลบเดินทางใกล้จะถึงบ้าน เพราะจะรีบไปเปิดผอบ แต่มีโจรป่ามาดักปล้น
แบบ
หยุด เจ้าเป็นไผ
ข้อยคือโจร 500
ขอจัก 200 ได้บ่ ตัวนี้ของขาด
ข้อยมี ข้อยสิมาปล้นเจ้าเฮ็ดหยัง มีหยังเอามาให้เบิด มีตดเอามาให้ดม
เอาซั่น
โอ้ย คือเน่าแท้ ในมือเจ้าคืออิหยัง
ข้อยบ่บอกดอก มันเป็นของพิเศษ
จำบทบ่ได้
เอามาของข้อย
ไว้
ของข้อย
ไว้
ของข้อย
อุ้ย
ข้ามีนามว่าโบราสุดสวย ชายใดเป็นคนเปิดผอบมา คนนั้นจะได้ครอบครองนาง คนใดล่ะ คือมีคนถือผอบสองคน หรือว่าจะให้นางเอาทั้งสองคนเลยดีบ่
ของข้อย
ข้อยเป็นคนเปิด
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 ตัดสินใจกันไปแล้ว มาสู้นำกัน
มา
เอาจั่งซี้ 3 ลบ 2 เป็นเท่าใด
เจ้าว่า มือขึ้นมาสองนิ้ว เอาลงสอง เหลือหนึ่ง ถืกบ่
ถืก
เอา ข้อยถามเจ้า 8 ลบ 11 เป็นเท่าใด
เอานิ้วมา 10 นิ้ว นิ้วข้อยบ่พอ ข้อยยืมนิ้วเจ้าได้บ่
ข้อยบ่ให้ยืม
เอาตีก็ได้
เดี๋ยวๆ อ้าย คือมีแต่ลบแท้ คือบ่มีบวกแน่
กะสู้รบเนาะ มันก็มีแต่ลบตั๊ว มันสิมีบวก
ถ้าซั่นกะตีกันโลดอ้าย
ได้เวลาเอาจริง
จริงจริงจริง
เอา ตายสองคนแล้ว สิเอาไผบาดนี้ ตายนำดีกว่า
ห่วย ซุมนี่หลุดออกมาจากโรงพยาบาลอีกแล้วแม่นบ่ รปภ. จับมา
เย็บ เย็บ เย็บ
นิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นว่า การไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ จะนำมาซึ่งความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ
วันทยาหัตถ์ หมู่ลูกเสือโรงเรียนบ้านเป้าขอขอบคุณครับ มือลง
ลูกเสือบ้านเป้า หลังหัน นะครับ หากินไก่นะคู่กันเลย ลูกเสือยืนนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างลูก การแสดงวันนี้นะครับ จากโรงเรียนบ้านเป้า